ชาวทั่วโลกสะพรึง เมื่อเปตองไทยถล่มเทพเขมรจนตกรอบชิงแชมป์โลก งานนี้ทั้งนักกีฬากองเชียร์และผู้บรรยายต่างพากันอึ้งกับฟอร์มของนักเปตองไทยที่โชว์ความแม่นระดับตำนาน ยิงเข้ายิงแตกยิงล้มเป้าจนทีมเขมรถึงกับหมดแรงสู้ สุดท้ายพ่ายไปอย่างขาดลอยในศึกชิงแชมป์โลกที่ฝรั่งเศส จนแฟนต่างชาติถึงกับโพสต์รัวๆว่า นี่มันไม่ใช่เปตองธรรมดาแต่นี่คือศิลปะแห่งการยิงลูก เสียงเชียร์ไทยแลนด์สู้ๆ ดังสนั่นตั้งแต่รอบก่อนรองชนะเลิศ นักเปตองไทยทั้งชายและหญิงโชว์ฟอร์มเหนือชั้นแบบไม่มีใครคาดคิด โดยเฉพาะคู่ผสมของไทยที่ประกอบด้วยมือแม่นระดับโลกจากบุรีรัมย์และนักเปตองหญิงจากนครปฐมที่ขึ้นชื่อเรื่องสมาธิและจังหวะยิงสุดนิ่ง ทั้งคู่เล่นด้วยความมั่นใจตลอดเกม การวางลูกแม่นอย่างกับวางด้วยมือ ขณะที่การยิงทำลายของเขมรถูกตอบโต้ด้วยลูกยิงสวนอย่างไร้ที่ติ ผู้บรรยายชาวฝรั่งเศสถึงกับอุทานกลางรายการว่า LES Thailand Dai Juen Com DES Machines พวกเขาเล่นเหมือนเครื่องจักร ซึ่งประโยคนี้กลายเป็นไวรัลในโซเชียลมีเดียทันที มีคลิปหนึ่งที่ถูกแชร์มากกว่า 3 ล้านครั้งเป็นจังหวะที่นักเปตองไทยยิงลูกเปตองเขมรออกจากกวงไปพร้อมกัน2ลูกในช็อตเดียว ท่ามกลางเสียงเฮของผู้ชมทั้งสนาม สิ่งที่ทำให้แฟนๆต่างชาติยิ่งประทับใจคือความนิ่งและความเคารพในเกมของนักกีฬาไทย ไม่มีการยั่วยุไม่มีท่าทีโอ้อวด แม้จะนำขาดนักกีฬาไทยยังคงยิ้มและจับมือคู่แข่งอย่างมีน้ำใจนักกีฬา ซึ่งต่างจากภาพที่หลายทีมมักจะกดดันกันด้วยสายตาหรือคำพูด การแสดงออกเช่นนี้ทำให้คนดูต่างประเทศจำนวนมากหันมาสนับสนุนทีมไทย ฉันไม่เคยเห็นทีมไหนเล่นเปตองได้ละเอียดขนาดนี้มาก่อน แฟนชาวฝรั่งเศสรายหนึ่งคอมเมนต์ในคลิป TikTok ขณะที่อีกคนจากกัมพูชากล่าวว่า ถึงเราจะแพ้แต่ต้องยอมรับว่าไทยเก่งจริงๆ พวกเขาไม่พลาดเลยสักช็อต ในโลกออนไลน์คำว่า ไทย Petanque Power ติดเทรนด์ใน X Twitter ตลอดทั้งคืนหลายประเทศในยุโรปและเอเชียเริ่มพูดถึงความเก่งของทีมไทย โดยเฉพาะสื่อฝรั่งเศสที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน ได้เขียนข่าวพาดหัวว่า LES Thailand Dai Domten LES D Du Cambodge หรือแปลว่า ชาวไทยปราบเทพเจ้าจากกัมพูชา ศึกนี้เริ่มต้นด้วยความตึงเครียดสูงมาก เนื่องจากทีมกัมพูชาในปีนี้ถือเป็นเต็งหนึ่ง พวกเขาเพิ่งชนะทีมลาวและเวียดนามมาแบบขาดลอย แต่เมื่อมาเจอกับไทยกลับโดนต้อนจนทำอะไรไม่ถูก ลูกยิงของไทยพุ่งแม่นเข้าเป้าทุกครั้งเหมือนคำนวณด้วยคอมพิวเตอร์ ในขณะที่ลูกวางของไทยกลิ้งไปหยุดตรงเป้าพอดีทุกระยะ ช่วงท้ายเกมนาทีสุดท้ายของรอบรองชนะเลิศแฟนบอลไทยในสนามถึงกับร้องเสียงดังลั่น เมื่อไทยยิงลูกสุดท้ายเข้าเต็มเต็มปิดเกมด้วยคะแนน 13-4 ส่งทีมกัมพูชาเต็งหนึ่งต่อกรอบไปอย่างเหนือความคาดหมาย ความเงียบปกคลุมฝั่งกัมพูชาขณะที่ฝั่งไทยทั้งโค้ชและผู้เล่นต่างกอดกันด้วยน้ำตาแห่งความภูมิใจ คลิปสัมภาษณ์หลังเกมเผยให้เห็นนักเปตองหญิงไทยกล่าวทั้งน้ำตาว่า เราฝึกหนักมากทุกคนในทีมเสียสละเยอะมากวันนี้เราทำได้เพื่อประเทศไทยค่ะ คำพูดนี้ถูกตัดคลิปแปลเป็นหลายภาษา ทั้งอังกฤษฝรั่งเศส ลาวเวียดนาม และแม้แต่ภาษาจีนพร้อมมีแฟนๆเข้ามาให้กำลังใจว่า Respect from all around the world ฝั่งกัมพูชาเองแม้จะแพ้แต่สื่อของพวกเขาก็ยกย่องไทยอย่างยิ่ง บางสำนักถึงกับพาดหัวว่าไทยคือปีศาจแห่งวงการเปตอง เพราะในรอบเดียวกันทีมไทยอีกชุดก็สามารถผ่านเข้าชิงได้เช่นกัน เท่ากับว่าไทยมี2ทีมในรอบชิงแชมป์โลกปีนี้ เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นไม่บ่อยนัก คอมเมนต์ต่างชาติหลั่งไหลอย่างมหาศาลในทุกแพลตฟอร์ม มีทั้ง Twitter Facebook และ YouTube แฟนๆ จากฟิลิปปินส์พิมพ์ว่า Thai Precision is unreal ส่วนแฟนเวียดนามเขียนว่า ตอนแรกผมคิดว่ากัมพูชาจะชนะแต่ไทยยิงได้คมกริบจนต้องยอมจริงๆ ด้านแฟนชาวฝรั่งเศสกล่าวว่า ผมอยากเห็นไทยมาแข่งในลีกฝรั่งเศสมากกว่านี้ พวกเขาเล่นเหมือนนักสไนเปอร์ของสนามเปตอง ผู้บรรยายชาวอังกฤษจากสำนักข่าวกีฬาชื่อดังถึงกับกล่าวว่า ทีมไทยมีจิตวิญญาณนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้ การยิงของพวกเขาไม่ใช่แค่เทคนิค แต่เป็นศิลปะที่ต้องใช้สมาธิและการคำนวณระดับสูง คำพูดนี้สะท้อนความจริงว่ากีฬานี้ไม่ใช่เพียงการโยนลูก แต่เป็นเกมของจิตใจความนิ่งและการอ่านสนาม เมื่อเกมจบลงชื่อของนักเปตองไทยทั้ง 3 ชุดถูกบันทึกไว้ในสถิติโลก ว่าเป็นทีมจากเอเชียที่เข้ารอบชิงพร้อมกันมากที่สุดในประวัติศาสตร์การแข่งขันเปตองโลก นับเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ มีการแชร์ภาพธงชาติไทยโบกสะบัดบนสนามแข่งขันพร้อมแคปชั่น This is Thailand นอกจากชัยชนะแล้วเรื่องราวของเบื้องหลังทีมก็ยิ่งทำให้แฟนๆทั่วโลกซึ้งใจโค้ชของทีมเปิดเผยว่าตลอด 6 เดือนก่อนการแข่งขันทีมไทยเดินทางฝึกซ้อมทั่วประเทศ ฝึกทั้งในสภาพอากาศร้อนฝนแอร์และลมแรงเพื่อเตรียมพร้อมทุกสถานการณ์ เราฝึกซ้อมไม่ใช่เพื่อหวังเหรียญแต่เพื่อให้ทุกช็อตที่โยนออกไปคือความภูมิใจของไทย เขากล่าวด้วยรอยยิ้ม สื่อในประเทศญี่ปุ่นถึงกับนำเรื่องนี้ไปเขียนเชิงวิเคราะห์ ว่าทำไมทีมไทยถึงพัฒนาได้เร็วและเสถียรกว่าประเทศอื่น รายงานระบุว่าเคล็ดลับคือ วินัยและสมาธิ ซึ่งเป็นจุดแข็งของนักกีฬาไทยตั้งแต่รุ่นเยาวชนทำให้แม้ในจังหวะกดดันที่สุดพวกเขาก็ยังนิ่งแอและเล่นได้ตามแผนที่ซ้อมไว้ อีกด้านหนึ่งแฟนชาวกัมพูชาบางคนออกมาแสดงความไม่พอใจในโซเชียล โดยบางโพสต์กล่าวหาว่ามีการใช้ลูกพิเศษหรือเทคนิคที่ไม่เป็นธรรม แต่ต่อมากรรมการสากลได้ออกมายืนยันชัดเจนว่า ทุกลูกของไทยเป็นไปตามกติกาไม่มีสิ่งผิดปกติใดๆ ทำให้ประเด็นดราม่าถูกสยบลงทันที ความฮือฮายิ่งทวีคูณเมื่อคลิปการยิงของนักเปตองไทยถูกตัดต่อในสไตล์แอคชั่นภาพยนตร์ มีเสียงประกอบแบบสโลโมชั่นและเอฟเฟกต์ระเบิดเบาๆเวลาลูกเปตองกระเด้งออกจากห่วงคลิปนั้นถูกแชร์ไปทั่วโลกมีแฟนต่างชาติคอมเมนต์ว่า "This is not a game, this is a war" ขณะที่อีกคนเขียนว่า ถ้าไทยไปแข่งโอลิมปิกเมื่อไหร่ พวกเขาจะสร้างประวัติศาสตร์แน่ๆ หลังจากชัยชนะครั้งนี้ทีมเปตองไทยได้รับการเชิญให้ไปโชว์ฝีมือในงานแสดงกีฬาที่ฝรั่งเศส และมีข่าวว่าหลายประเทศต้องการเชิญโค้ชไทยไปอบรมหลักสูตรสอนเยาวชน เพราะเห็นศักยภาพของระบบการฝึกแบบไทยที่ใช้การผสมระหว่างเทคนิคโบราณกับหลักจิตวิทยาสมัยใหม่ สิ่งหนึ่งที่ทำให้แฟนๆรู้สึกอบอุ่น คือภาพของนักเปตองไทยยืนร้องเพลงชาติด้วยน้ำตาและรอยยิ้ม ภาพนั้นกลายเป็นไวรัลใน TikTok มีคนแชร์ต่อเกิน 10 ล้านครั้งพร้อมข้อความ ภูมิใจในคนไทย และ Thai Never Give Up เสียงคอมเมนต์ต่างชาติเต็มไปด้วยความชื่นชม ประเทศไทยคือแรงบันดาลใจแห่งเอเชีย เด็กไทยเก่งไม่แพ้ใครในโลก และเปตองไม่ใช่แค่เกมแต่คือความภาคภูมิใจของชาติไทย สื่อฝรั่งเศสรายใหญ่ถึงกับลงบทวิเคราะห์เต็มหน้า บอกว่าทีมไทยอาจกลายเป็นประเทศที่มีอิทธิพลที่สุดในวงการเปตองเอเชีย และอาจแซงหน้าหลายชาติในยุโรปได้ในอีกไม่กี่ปี เพราะการเล่นของพวกเขาไม่ได้อาศัยเพียงแรง แต่ใช้สมาธิการอ่านมุมตกและการควบคุมจิตใจที่เหนือชั้น ในโลกออนไลน์ตอนนี้มีกลุ่มแฟนต่างชาติสร้างเพจชื่อ Petanque Fan of Thailand ที่รวบรวมคลิปและข่าวของทีมไทย มีสมาชิกกว่า 300,000 คนภายในไม่กี่วันและแฟนๆ จากหลายประเทศพากันโพสต์ภาพถือธงชาติไทยพร้อมข้อความให้กำลังใจ เช่น Go Thailand Go Thailand Magic Hand และ Respect from Cambodia แม้ฝั่งเขมรจะพ่ายแพ้แต่แฟนกีฬาหลายคนมองว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นของมิตรภาพใหม่ในวงการ เพราะหลังจบเกมทั้งสองทีมเดินเข้ากอดกันต่อหน้าผู้ชม พร้อมพูดคำเดียวกันว่า สู้กันอีกปีหน้า ภาพนั้นเรียกเสียงปรบมือจากทั้งสนาม และกลายเป็นจังหวะที่ผู้บรรยายฝรั่งเศสพูดปิดท้ายว่า "This is not just sport, this is respect." หลังจากกลับถึงประเทศไทยทีมเปตองได้รับการต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่จากแฟนๆที่สนามบินสุวรรณภูมิมีป้ายผ้าขนาดใหญ่เขียนว่า ขอบคุณที่สร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทย และมีการมอบรางวัลพิเศษจากการกีฬาแห่งประเทศไทยเพื่อยกย่องความสำเร็จครั้งประวัติศาสตร์นี้ กระแสในโลกออนไลน์ยังคงแรงไม่หยุด หลายคนในไทยถึงกับพูดว่า หลังจากวอลเลย์บอลไทยฟุตซอลไทยตอนนี้ถึงเวลาของเปตองไทยแล้ว และเริ่มมีแคมเปญใน TikTok ที่ชวนเด็กๆหันมาเล่นเปตองมากขึ้นเพราะเห็นว่าเป็นกีฬาที่ใช้ทักษะ สมาธิและความแม่นยำไม่ต้องใช้แรงมากแต่ใช้ปัญญาและจิตใจล้วนๆ ผู้เชี่ยวชาญกีฬาจากฝรั่งเศสยังกล่าวว่า สิ่งที่ไทยทำได้ในวันนี้คือการเปลี่ยนภาพลักษณ์ของกีฬาเปตองจากเกมยามว่าง ให้กลายเป็นกีฬาระดับโลกที่น่าตื่นเต้น ซึ่งสะท้อนว่าเปตองไทยได้ก้าวข้ามขอบเขตเดิมและกลายเป็นต้นแบบให้หลายชาติศึกษา ชาวทั่วโลกต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ไทยไม่เพียงชนะในเกมแต่ชนะใจผู้คนทั้งโลก นี่ไม่ใช่แค่ชัยชนะของลูกเปตอง แต่คือชัยชนะของความพยายามความมีน้ำใจและความสามัคคีของคนไทยทุกคนที่เชื่อมั่นในพลังของตัวเอง และส่งเสียงเชียร์จนโลกต้องหันมามอง สุดท้ายนี้เหตุการณ์เปตองไทยถล่มเทพเขมร จะถูกจดจำไปอีกนานไม่ใช่เพียงเพราะคะแนนที่ขาดลอย แต่เพราะมันแสดงให้เห็นว่าความมุ่งมั่นและวินัยของนักกีฬาจากประเทศเล็กๆ ก็สามารถเขียนประวัติศาสตร์โลกได้อย่างสง่างาม ในวันที่ธงชาติไทย โบกสะบัด เหนือสนามโลก นั่นคือวันที่คนทั่วโลกต่างยอมรับว่า นี่แหละคือพลังของไทยแลนด์จริงๆ